สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โซเชียลเผยคลิปอีกมุม เบลล่าแย่งซีนใหม่ตรงไหน โซเชียลเปิดคลิปอีกมุม ถามลั่น เบลล่าแย่งซีนใหม่ดาวิกาตรงไหน จากกรณีคอนเทนต์ มากกี้ราศีไม่ขอร่วมงานกับดาราสาวคนนี้อีก ทำเอากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ส่วนใหญ่มองว่าไม่ควรเอาเรื่องแบบนี้มาพูดออกสื่อ เพราะมีผลกระทบกับคนอื่น ทำให้ชาวโซเชียลขุดคุ้ย และเดากันไปต่างๆนานา ว่าคนที่เล่านั้นคือใครกันแน่ ทั้งๆที่เรื่องนี้ก็ผ่านมานานแล้ว โดยมีการโยงไปถึงใครหลายคน หนึ่งในนั้นคือนางเอกสาวเบลล่ารานี โดยล่าสุดจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ชาวโซเชียลต่างไม่พอใจ และมีผู้ใช้งาน TikTok วินนี่ หนึ่งหนึ่งสามสี่ศูนย์ ได้ออกมาโพสต์และระบุข้อความว่า งานนี้ปะคะ พร้อมติดแฮชแท็กใหม่ดาวิกา เบลล่ารานี ในขณะที่ชาวโซเชียลจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์สนั่น อาทิเช่น ใหม่ดาวิกาก็ใช่ย่อยนะคะ เคยเจอที่เซ็นทรัลมากับเต๋อ เรายิ้มให้แล้วบอกว่าสวยจัง เขามองด้วยหางตาเลย มันจะมีคนที่น่ารักและแสนดีบางคน ที่เป็นคนเก่ง ดี มีความสามารถ จนบางคนเข้าใจผิดไปมากมาย แต่เจ้าตัวคือไม่รู้ตัว นึกถึงแพนเค้กกับเบลล่าที่ออกงานชุดออกกำลังกายคู่กัน เขาทั้งสองยังวางตัวดีมาก ภาพที่เห็นคนหนึ่งพยายามแทรกสุดฤทธิ์ ส่วนอีกคนก็ขยับให้เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ